พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่าครับวันนี้ผมอยู่ที่เจริญนครสามสิบเอ็ดยอมยอมกินข้าวมันไก่อ้าวข้าวมันไก่ทำไมเป็นชับชับชับ <laughs> วันนี้ฮะจะมากินข้าวมันไก่มีหลายคนบอกว่าแถวฝั่งธนน่ะมีข้าวมันไก่อร่อยอร่อยไหมมีมีหลายเจ้าเลยแล้วเจ้าเด็ดๆดังๆตี๋อ้วนชวนหิวก็ไปมาเยอะแล้ววันนี้มีอีกเจ้าหนึ่งที่ยังไม่ได้มาเยี่ยมเลยจารุวรรณข้าวมันไก่นะครับที่นี่เขาของเด็ดก็คือไก่ไหหลำ
อาหารเราก็ทำตามสูตร บรรพบุรุษท่านทิ้งสูตรให้ไว้ ขายมาตั้งแต่นมนาน จนถึงลูกถึงหลาน เพราะอร่อยไม่เหมือนใคร
ร้านนี้เป็นร้านข้าวมันไก่ที่อยากให้คุณผู้ชมมากินอีกร้านหนึ่งนะเพราะว่าเขามีเอกลักษณ์มากนี่พี่ตั้มเจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กี่ปีแล้วพี่ตั้ม
ปีนี้ผมขายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสองอะนะ
โอ้โห
ปีนี้ก็เข้าปีที่ สามสิบห้า แล้วครับ
ปีสามสิบห้า สามสิบห้าปีแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
จารุวรรณนี่เป็นชื่อใครฮะคุณแม่ไหม
ไม่ใช่เป็นชื่อพี่สาว
ไม่ใช่ ชื่อพี่สาว
ใช่ สมัยก่อนแม่ขายเนี่ยไม่มีชื่อร้าน แต่ว่าพี่สาวจบเภสัชมา
อ๋อ
ก็จะมาเปิดร้านตรงนี้เป็นจารุวรรณเภสัช
อ่า
คนก็เลยเรียกติดปากว่าเป็นข้าวมันไก่จารุวรรณ ข้าวมันไก่จารุวรรณอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยอ่ะเลยตามเลย ใช่ครับ
เอกลักษณ์ของที่เนี่ยใครๆก็ล่ำลือเรื่องลือเรื่องของไก่
อ๋อครับผม
อ๋อไก่พี่จะไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหม
ใช่ครับ ของเราจะเป็นไก่เขาเรียกว่าไก่สามสาย เขาจะมีความเหนียวความแน่นของเนื้อของเขา
อืมอืม
หนังจะบาง
อ๋อ
มันจะน้อย
เออเออ
ของเราก็จะเป็นจริงๆเราเป็นสูตรไหหลำ
เออ
ใช่ จริงๆเราไก่เนี่ยเราก็ต้องค่อยค่อยๆต้มไป ใช่ครับ
อ่า
ถ้าเราแบบต้มไฟแรงหนังก็จะแบบไม่สวย
ไม่สวย
ใช่ ต้องค่อยๆต้ม มันจะมีเคล็ดลับของเขา
อากงคือคนไหหลำเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โทษนะรูปที่เสียนั่นคืออากงอาม่า
ใช่ครับใช่ครับใช่
อ๋อเห็นบอกข้าวเนี่ยพี่ต้องหุงแบบไหนนะ
เป็นหม้อกวน เป็นหม้อแก๊สใช่
ไม้พายกวนเหรอ
ใช่กวนกวนให้แห้ง
อ๋อ
ใช่ แต่ทีนี้สมัยเนี้ยพอพอเราขายใน volume ที่มันมากขึ้นเนี่ยทำวิธีการอย่างนั้นมันมันไม่ทัน
อืมอืม ครับ เป็นกวน
ก็ค่อยใช่ ก็ค่อยปรับปรับปรับสูตรมาเรื่อยๆใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ ทั้งข้าวก็ดีไก่ก็ดีน้ำจิ้มล่ะ
ใช่ ครับ น้ำจิ้มที่ร้านเนี่ย จริงๆแล้วไหหลำเนี่ยผมมาทำเนี่ยคนไทยชอบรสจัด
เออเออ
เผ็ด เค็มหวานเปรี้ยวต้องมา
เออ เออ ครับ
ทีนี้เราก็ค่อยๆปรับสูตรมาเรื่อยๆ
ประยุกต์
ใช่ จนทำให้แบบรสชาติมันกลมกล่อม
ตัวเท่าไหร่ฮะ
จริงๆเราขายเป็นกิโลนะ
อ่า
กิโลหนึ่งตอนนี้ สองร้อยแปดสิบ บาท
ข้าวตอนนี้จานเท่าไหร่นะฮะ
ก็ธรรมดา ห้าสิบ
ธรรมดาห้าสิบ
พิเศษ หกสิบ
พิเศษหกสิบ
ใช่ครับ
อ่าแล้วถ้าไก่เป็นจาน
ก็เริ่มต้น แปดสิบ บาท
แปดสิบบาท
ใช่
โอ้แค่นี้เองคุณผู้ชมแล้วมีเมนูอื่นไหม
ใช่ เมนูอื่นตอนนี้ก็จะมีข้าวมันไก่ทอดนะครับ
อ่า
แล้วก็เป็นข้าวหมูอบสูตรไหหลำ
อ๋อ
อ่า แล้วก็มีข้าวคอหมูทอด ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตเลย
มาแรง
ใช่ครับ
มาแรง
ใช่ครับ แล้วก็เป็นข้าวหมูกรอบประมาณนี้ครับ
เอาหมูกรอบ
ใช่ครับ
อ่าคุณผู้ชมเดี๋ยวลองมาชิมกันดูครับขอบคุณพี่ตั้มมากขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ
พาไปชิมร้านเดิมเจ้าเก่า เปิดสายหรือเช้าก็ทนรอไว้ จะปิดค่ำราตรีหรือบ่าย อยู่จังหวัดไหนตามไปแน่นอน
สั่งมาให้ดูครบเลยคุณผู้ชมร้านจารุวรรณนี่คอหมูทอดหมูกรอบหมูอบไก่ทอดและนี่ไฮไลท์ของที่ร้านข้าวมันไก่จารุวรรณก็คือต้องไก่ไหหลำนี่เลยสังเกตดูตัวไก่นะฮะเห็นไหมฮะไก่ก็จะเป็นแบบนี้พวกไก่สามสายนะคุณผู้ชมหนังก็จะบางเนื้อจะแน่นนะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ย ขอชิมข้าวเขาก่อนโอ้โหดูข้าวเขาหุงมา เนี่ยข้าวมันไก่ที่ดีนะมันจะเกาะตัว คล้ายๆข้าวเหนียวเลยอ่ะเนี่ยฮะ เนี่ยหอม ตัวข้าวนะก็จะมีความเค็มๆเล็กๆหอมๆอยู่แล้วไก่เนี่ยคุณผู้ชมเอากินเปล่าๆเลยไก่ดีอยู่แล้วนะฮะเนี่ยดูก็รู้เนี่ยหนังแน่น อือแต่นุ่มแต่ถ้ากินเปล่าๆมันก็จะจืดๆหน่อยมันต้องมีน้ำจิ้มฮะนี่น้ำจิ้มเขา เราก็ใส่พริกไปหน่อย ขิงไปนิดนึง แล้วผมเนี่ยขาดไม่ได้เลยต้องมีซีอิ๊วหวานนี่ลงมาหน่อยโอ้โห ปรุงแบบผมเนี่ยอร่อยนะคุณผู้ชมจะปรุงแบบนี้แล้วก็ราดข้าวมันไก่แบบนี้อืม เออแล้วก็พริกชุ่มๆแบบนี้ เออ จัดเลยนี่ไปนะ อืมดีมากไก่ก็นุ่มอ่ะ คุณผู้ชม แล้วกินตามสไตล์ตี๋อ้วนนะไม่รู้ใครกินยังไง แต่มีหลายคนกินตามผมแล้วบอกอร่อยมากนี่หมูกรอบอันนี้จิ้มเล่นๆนะคุณผู้ชมแต่จริงๆเน้นข้าวมันไก่นะ ผมเน้นข้าวมันไก่ อืม แต่อย่างอื่นก็ได้ฮะแต่พวกนี้ผมว่าต้องกินข้าวสวยน่าอร่อยกว่าข้าวมันพอได้ข้าวมันหมูอบ ก็สั่งดัดแปลงได้ อืมแต่โดยรวมอะ ชอบไก่มากคุณผู้ชมไก่นี่เห็นไหมทำวาวอร่อยหนังบางเนื้อแน่นแต่นุ่ม แวะมานะ จารุวรรณข้าวมันไก่ จารุวรรณข้าวมันไก่ครับคุณผู้ชมทั้งไก่ทั้งข้าวสูตรไหหลำตั้งแต่โบราณเลยลองแวะมาชิมดูไม่ผิดหวังแน่นอนร้านอยู่ไหนพี่ตั้ม
อยู่ปากซอยเจริญนครสามสิบเอ็ดครับพี่
ครับผมเปิดกี่โมงครับ
เปิดเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสาม
ทุกวัน
ทุกวันครับ
แวะมาได้เลยนะครับวันนี้ผมก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับแล้วก็ยังมีซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวนะครับหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์นะครับแล้วก็สั่งได้ทาง Shopee Lazada โปรสองขวดพิเศษส่งถึงบ้านฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับเป็นน้ำจิ้มได้หมักเนื้อสัตว์ได้ทำกับข้าวได้เจด้วยนะครับมอบให้ทางร้านหนึ่งชุดเลยนะฮะแล้วก็ยังมีสติกเกอร์ขออนุญาตติดไว้หน่อยตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองครับ ดูจบแล้วช่วยกดติดตามกดสับปะดนเฮ้ยสับปะรดเฮ้ยสับปะเลอเฮ้ยสับตะไคร้แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ